บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ไทลีนอน โฟโมสแคลซิเม็กซ์ เครื่องดื่มใยอาหารซีโลส ชุดเครื่องนอนโตโต้ สมุดอีครีม ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับ
ครับ
เช่นเคยนะครับ
ชิดหมอครับ
ชิดหมอครับพบประมาณ5
ครับชิดหมอ
โมงเย็นแบบนี้แล้วก็มีเรื่องอะไรที่มาคุยกับหมอนะครับ มาพูดคุยกันตลอดเวลาเลยนะฮะ แหมช่วงนี้ก็อย่างว่านะ
เป็นไง
อากาศมันอาจจะแบบไม่ค่อยดี
ร้อนอากาศร้อนอากาศร้อน
บางทีก็มีปวดหัวบ้างมีอะไรบ้างนะฮะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ
เฮ้ยกิ๊ก
อะไร
เป็นไรป่ะผิดปกติอะไรป่ะอากาศร้อน
ก็ไม่เป็นไรช่วงอย่างทุกวันนี้อาจจะเครียด ประชุมงานแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราตื่นมามีบ้างปวดหัวเล็กน้อยเขาบอกว่าอย่างนั้น
เครียด เฮ้ ยเมื่อกี้ปากเบี้ยวว่า
ฮะ
ปากเบี้ยวงองออ่ะปาก
ก็ไม่นี่ก็เห็นปกติดีนะ
นั่นไงนะ
เมื่อไหร่นี่ปากก็อยู่ปกติเลยไม่มี
ไอตาแล้วก็ไอตาแล้วก็เฮ้ยนี่ไง
ไม่เคยเป็น
เฮ้ยกิ๊ก
อะไร อะไร
สงสัยเป็นไมเกรนแล้วนะ
มันอาจจะเครียดมั้ง
ก็เครียดนี่เรื่องหนึ่ง
ก็มีอาจจะมีส่วนนะเครียดจนเป็นไมเกรนได้ใช่
เครียดถึง เป็นไมเกรนได้เฮ้ยนี่ไงปาก
อะไร
เบี้ยวเมื่อกี้ปากเบี้ยว
ตอนไหนเนี่ย
สงสัยเป็น แบบเมื่อกี้นี่ไงไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่มีก็พูดอยู่
นั่นไงนั่นไงไปเถอะไปหาหมอ
อะไร ไปไหน
ไปหาหมอเป็นโรคไมเกรนแล้ว
เรื่องอะไร
นั่นนะนั่นนะไปเลย
จริงเหรอ
อย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เหรอ
ไปหาหมอเป็นไมเกรน
เราก็ไม่รู้ตัวนะเรา
เอาละครับท่านผู้ชม รายการชิดหมอวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องการปวดหัวไมเกรนกันนะครับ ซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปฟังจากคุณหมอกันละครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณจิ๊กคุณ
หมอสวัสดีครับ
คุณจิ๊ก
ติ๊ก
นายแพทย์ไพศาล วชาติมานนท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาท
ปวดหัว
ผมปวดหัวคุณหมอช่วงนี้สงสัยเครียดเยอะก็เลยสงสัยเป็นไมเกรนแน่เลยเครียดจนไมเกรนขึ้นเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะคุณหมอ
อยากจะย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยยังผิดอยู่เยอะ
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะไมเกรนเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์
ครับ
แล้วตามสถิติเนี่ยผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย3 เท่าก็
อ๋อเหรอ
ครับผมคราวนี้ลักษณะมันต่างกันอย่างนี้
อ๋อเป็นกรรมพันธุ์
ว่า
ครับ
คนเราทุกคนเนี่ยเวลาเครียด
ครับ
ครับ
ก็มีสิทธิ์ปวดหัวได้หมดนะฮะ
ครับ
เวลาเครียดก็จะปวดมึนๆหนักหัวหัวทึบๆอันนั้นคือไม่
ฮะ คิดอะไรไม่ออก
ครับผมนั่นคือคนที่ไม่เป็นไมเกรนแล้วไปเครียด คนที่เป็นไมเกรน
อ๋อ
ครับ
ก็จะปวดอีกแบบหนึ่งก็คือมักจะข้างเดียวเจอบ่อยกว่าสองข้างแต่ปวดสองข้างได้ครับ
ครับ
อ๋
อ๋อได้เหมือนกันได้เหมือน
ได้ครับ
อไมเกรน
กัน
แล้วก็สลับข้างได้มักจะปวดข้างขวาประจำนานๆทีย้ายไปข้างซ้ายที
ปวดสองข้างก็ได้ อ่า ก็ข้างซ้ายอ๋อ
อ่า
ก็ได้ย้ายข้างได้
ครับ
แล้วพวกนี้จะปวดที่สำคัญคือจะปวดตุบ ตุบเพราะหัวใจกับเส้นเลือดมันเต้นแรงนะฮะมันก็เลยตุบตามชีพจรเต้นชีพจรเต้นทีตุบก็ปวดแรงทีตุบก็ปวด
ตุบ
อื
อ๋
แรงทีแล้วพวกนี้ก็มักจะ
ม
อ
ตามมาด้วยอาการคลื่นไส้แล้วก็บางคนก็ถึงกับอาเจียน
อ๋อปวดหัววิงเวียนศีรษะอาเจียนเลยนี่ก็นี่เป็นลักษณะของแบบว่าถ้า
นะครับ ครับผม ครับผม ครับ
ไมเกรน
ครับ
สรุปว่าการปวดหัวจากความเครียดกับการปวดหัวจากไมเกรนนั้นเป็นคนละชนิดกันนะครับ การปวดหัวเพราะเครียดนั้นเป็นได้กับทุกคนซึ่งเกิดจากสมองทำงานหนักเกินไปทำให้มีอาการมึนๆหนักๆในหัวหรือปวดทั่วทั้งหัวเป็นต้น แต่การปวดหัวจากไมเกรนจะเกิดจากกรรมพันธุ์เท่านั้นนะครับ โดยลักษณะการปวดจะปวดหัวข้างเดียว ซึ่งบางครั้งก็อาจเปลี่ยนข้างได้ หรือบางทีอาจปวดถึงสองข้างพร้อมกัน โดยจะปวดเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจหรือชีพจร เพราะคนที่เป็นโรคนี้ หัวใจกับเส้นเลือดจะบีบและคลายตัวแรงกว่าปกตินั่นเอง นอกจากนี้อาจมีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียนตามมาด้วยครับ
นอกจากกรรมพันธุ์แล้วมีหนทางอื่นไหมฮะ
ปัจจัยแรกก็แบบที่ผมบอกอะว่าเป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
ครับครับครับ
นะฮะ จะมีไมเกรนมาก บ่อยรุนแรงแค่ไหนเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ปัจจัยภายนอกที่จะไปกระตุ้นมันอีกทีนะฮะ
อ๋อครับ ครับครับ
อันที่หนึ่งก็คือแสงแดด
ถ้าตากแดด
อยู่กลางแดดทีไรปวดหัวทุกที
อ๋
อ๋
อดนอน
อหนึ่งละ
อ
นะอด
อด
อด
นอน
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 นอนนี่ก็เจอบ่อยเป็นตัวไปกระตุ้นนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ของกินในผู้หญิงก็จะ4อย่างในผู้ชายก็แค่3อย่างนะคืออันที่หนึ่งแอลกอฮอล์โดยเฉพาะไวน์แดงไปกระตุ้นทำให้ไมเกรนกำเริบอันที่สองคือช็อกโกแลตนะ
ครับ ไวน์แดง ช็อกโกแลตเกี่ยวนะฮะ
จะเป็นนมช็อกโกแลตไอศครีมช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตคุกกี้ช็อกโกแลต
โอ้โห
ไม่ควรทานในคนที่เป็น
ไม่ควร
ถ้าเป็น
ไมเกรน
เลยเหรอฮะ
ไมเกรน
ครับผมอันถัดมาก็คือเนยหรือชีสของฝรั่งนะฮะนะครับ
เอาละฮะ
อ๋อเหรอครับ
อาหารฝรั่งทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
และ อันสุดท้ายนี่เฉพาะของผู้หญิงคือผู้ชายที่เป็นไมเกรนไม่เกี่ยวก็คือฮอร์โมนผู้หญิงได้แก่ยาคุมกำเนิดนะครับ
ครับ ทำไมฮะ
ไมเกรนเป็นโรคเบา
อีกปวดหัว ครับ
ฮะ
แต่เมื่อไหร่มาเจอกับยาคุมกำเนิดเมื่อนั้นคู่นี้เนี่ยทำให้เกิดอาการร้ายแรงขึ้นมาได้มีรายงานว่าทำให้เกิดถึงเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้
อ๋อ
โอ้เลยฮะ
ไอ้ยาคุมเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผมคือฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ยังคงไม่ได้ ฮะ
ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นประวัติคนไข้ที่เป็นไมเกรนในผู้หญิงเนี่ยที่เราได้อีกอย่างที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคก็คือ
ครับครับ
มีปวดหัวตอนช่วงใกล้มีรอบเดือนคราวนี้มีอันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงไปเมื่อกี้
ครับ
นะฮะคือความเครียด
สรุปว่าปัจจัยที่กระตุ้นให้อาการปวดหัวไมเกรนกำเริบขึ้นได้มีดังนี้ครับ 1. แสงแดด 2. การอดนอน 3. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะไวน์แดง 4. อาหารที่มีช็อกโกแลตเป็นส่วนผสม 5. อาหารที่มีเนยหรือชีส 6. ยาคุมกำเนิด และสุดท้ายก็คือความเครียดนั่นเองครับ
คนเป็นไมเกรนมาหาผมเนี่ย
ครับ
ผมมีข่าวดีให้สองเรื่องแต่มีข่าวร้ายเรื่องหนึ่ง
โอ้ข่าวดี โอ้โห
เอา
แลก
เอาข่าวดี
ข่าวดีก่อนได้
กันเอา
ก่อนสอง
ไหมฮะคุณหมอฮะ
ข่าวดี
เรื่อง
เรื่องแรกก่อนก็คือว่าในประวัติศาสตร์การแพทย์นะครับไม่เคยมีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตจากไมเกรนโดยตรงไม่มีเพราะนั้นคุณไม่ตายแน่
ครับ งั้นโอ้โห ข่าวดีข่าวดีไม่ตายแน่
ไม่ได้ไม่ แต่คุณหมอบอกว่า
อะ
ไม่ได้เสียจากไมเกรนโดยตรงนะ
อ่า
อาจจะเสียชีวิตจากเรื่องอื่น
เดี๋ยวหรือว่ากันแต่ไมเกรนไม่เสียชีวิตแน่นอน
ไม่เสียชีวิตถูกต้อง
จากไมเกรนโดยตรงโอเคครับ
แต่มีข่าวร้ายก็คือว่าเนื่องจากมันเป็นกรรมพันธุ์
ครับ
มันอยู่ในสายเลือดคุณ
ครับ
แหมหมอไม่สามารถจะทำให้มันหายขาดไปได้
อ๋อ
นะครับแต่ไม่ต้องเสียใจ
มีอีกทางหนึ่งครับ
ครับ
มีข่าวดีอีกก็
อีกข้อ
ครับ
คือว่าถึงแม้เราไม่สามารถจะทำให้หายขาดได้เนี่ย
หนึ่ง
ครับ
ครับ
เราสามารถจะทำให้ดีขึ้นและดีขึ้นเยอะได้
คุณหมอในนี้สมมติผมอยากรู้ว่าเนี่ยบางทีผมปวดหัวบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยผม
ครับ ครับ
อยากรู้ว่าผมปวดหัวจากไมเกรนหรือว่าผมปวดหัวจากเครียดหรืออะไรเงี้ยเรามีวิธีการตรวจไหม
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันนะครับว่าคุณหมอจะมีวิธีตรวจยังไง แต่ตอนนี้ไปฟังเคล็ดลับสุขภาพดีๆ กับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
มาพบกันช่วงนี้อีกแล้ว
ช่วงนี้แล้วครับ
ครับช่วงของชิวๆในวีลแชร์
เฮ้ยกิ๊ก
อะไรครับ
เรามีปัญหาอยากถามอยากรู้เลย
ถามเรื่องอะไรว่ามาเลย
ผู้หญิงอะเพื่อนเราอะนะ
ผู้หญิงใช่ไหม
เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็
กระเพาะปัสสาวะอักเสบใช่ไหม
ใช่
โรคนี้เป็นธรรมดาเป็นเพื่อนผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายเข้าใจเปล่า
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะ
เอ้าก็หมอเขาบอกไงผู้หญิงเนี่ยมันท่อปัสสาวะเนี่ยมันสั้นกว่าของผู้ชายเข้าใจเปล่า
บอกว่าไง แล้วมันกระเพาะปัสสาวะมันอักเสบเพราะอะไรอ่ะ
เอาก็พออั้นปัสสาวะมากๆใช่ไหม ไอ้เชื้อโรคก็เข้าไปไงอ่ะ
เข้าไปง่ายใช่ป่ะ
ใช่นี่
อ๋อพอมันเข้าไปง่ายมันก็เลย
ของเราเนี่ยผู้ชายเนี่ยเป็นน้อยเพราะท่อมันยาวเข้าใจป่ะเชื้อโรคก็จะเข้าไปถึงมันเหนื่อยนะ
อักเสบ อ๋อ ออกกว่าจะเข้าก็ยากเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่เราอยากรู้อะไรเพิ่มอีกไหม
อยากรู้
คุยกับหมอดิมาถามอะไรเราแล้ว ไม่ใช่หมอให้จบทับปัดว่า ชิวๆอยู่เลยเฮ้ย
จริงครับ การอักเสบท่อปัสสาวะหรือกระเพาะปัสสาวะในผู้หญิงนี้มากกว่าผู้ชาย เนื่องจากท่อปัสสาวะนั้นสั้นกว่า และเชื้อเข้าหาทางกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายนะครับ การดูแลก็ง่ายๆเวลาเข้าห้องน้ำใช้กระดาษชำระเช็ดนั่นเนี่ย ให้เช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลังแทนที่จะจากข้างหลังมาข้างหน้า เนื่องจากเชื้อรอบทวารหนักนั้นมีมากมาย ถ้าเราเช็ดจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยเชื้อที่อยู่บริเวณทวารหนักมันจะมาถึงท่อปัสสาวะแล้วก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบง่าย การป้องกันและการดูแลตัวเองโดยที่จะหลีกเลี่ยงจากการอักเสบของท่อปัสสาวะนั้นเป็นวิธีนี้ไม่ใช่วิธีเดียวมีมากมาย แต่วิธีนี้ทำได้ง่าย ๆ ครับ
โอ้โห
เห็นไหมเข้าใจแล้วนะเคลียร์แล้ว
โอ้รู้เรื่องเลยกับหมอเนี่ยเคลียร์มากเลยโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องระมัดระวังนะเวลาจะทำอะไรทำความสะอาดเนี่ยนะ
เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วใช่ไหม เราบอกแล้ว ไปถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยเวลาเช็ดเนี่ยต้องระวังด้วยนะต้องมีองศาเข้าใจเปล่า
ต้องระวังอันนี้สำคัญ เดี๋ยวต้องไม่องศาเหรอ
เจ๊งไม่เอาไม่เอาแล้วไม่คุยไหนแล้วเฟี้ยวเลยอ่ะเป็นโน้นเนี่ยมันเยอะเลยอ่ะ
องศา เฮ้ยไปด้วยดิรอเราด้วยดิ
ไอ้นายตามเราไม่ทันหรอก
เฮ้ยทำไมไอ้นี่ถอยหลังวะ เฮ้ยนี่ไม่ถอยหลังวะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล ไทลีนอน
คุณหมอในนี้สมมติผมอยากรู้ว่าผมปวดหัวจากไมเกรนหรือว่าผมปวดหัวจากเครียดหรืออะไรเงี้ยเรามีวิธีการตรวจไหมฮะ
ครับ ครับ ครับผมได้คราวนี้ปวดหัวจากเครียดกับไมเกรนเนี่ยนะครับ
ครับ
การตรวจร่างกายการตรวจพิเศษอะไรเนี่ยจะไม่ช่วยนะฮะไม่ช่วยเท่าไหร่
ฮะ อ๋อไม่ต้องเข้าเครื่องอะไรใดๆ
ไม่ต้องทั้งสิ้นเลย
อ๋อ
ครับ
นะฮะเราจะใช้กรณีเดียวเท่านั้นนะ
เหรอฮะ ครับ
ก็คือเราสงสัยว่าปวดหัวอันนี้มันพลิกล็อกมันไม่ใช่เครียดไม่ใช่ไมเกรนไม่ใช่อะไรง่ายๆ
อ๋อเป็นเรื่องอื่นใหญ่โต
นะฮะ ครับผมครับผม
ผมจะมา
ขั้นแรกเนี่ยเราซักประวัติความจริงความเครี
อ่า
อ่า
ยดกับไมเกรนเนี่ยแทบจะได้คำตอบจากซักประวัติคนไข้เฉยๆก็ได้ถ้าเราซักประวัติได้ชัดเจนอย่างนี้ง่ายง่ายละคราวนี้ที่คลุมเครือก็คือประวัติคลุมเครือ
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
เช่นปวดหัวผมปวดหัวคุณหมอปวดแล้วมันคิดไม่ออก อยากจะพูดบางทีพูดอะไรนึกออกมาแล้วมันพูดออกมาไม่ได้บางทีผมปวดหัวเสร็จเอ๊ะ ทำไมโทรทัศน์มันซ้อนกันเป็นสองเครื่องวันนี้เอ๊ะ
เอาแหละ
โอ้อันนี้เป็นเรื่อง
ใครเอาโทรทัศน์มา
เอาแหละ
อื่นละ
ซ้อนกันอย่างนี้ไม่สวยละนะฮะคุณปวดหัวพร้อมกับมีไข้
อ่า ครับ
ไม่สวยครับนะฮะ
อื
อ่า
ปวดแล้วเดินโซซัดโซเซ
ม
อ่า
ทรงตัวไม่ดี
ครับครับ
ของทุกอย่างพวกนี้มันเป็นสิ่งบ่งบอกว่ามันมีอย่างอื่นเกิดขึ้นร่วมด้วย
ครับ
แล้วก็มีหลายอย่างซึ่งบ่งชี้ไปที่สมองยิ่งฟังดูแล้วน่าสงสัยว่าจะมีอะไรร้ายแรงพอสมควร
ครับ
ครับ
เกิดขึ้นในสมองนะฮะ
ครับอ่า
แล้วพวกนี้เราก็ยืนยันจากการตรวจร่างกายซึ่งเดี๋ยวผมจะตรวจร่างกายคนไข้ให้ดูว่าเวลามาเนี่ยเราเช็คการทำงานของสมองยังไงกันบ้างครับ
อืม ฮะฮะฮะต้องตรวจผมสักหน่อยได้ไหมคุณหมอฮะ
ครับ ได้ครับครับครับเดี๋ยวเชิญ
สงสัยเลยเรื่อง
นะฮะเชิญขึ้นนั่งบนเตียงนะฮะเดี๋ยวผมตรวจร่างกายครับ
เชิญเลยครับเชิญครับ
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว คุณหมอก็จะทำการตรวจคุณซูโม่กิ๊กล่ะครับ และอย่างที่คุณหมอบอกนะครับ ว่าการตรวจร่างกายในครั้งนี้ทำเพื่อแยกอาการของผู้ป่วยที่ปวดหัวออกจากโรคทางสมองต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งคุณหมอจะทำการตรวจสมองที่ควบคุมร่างกายส่วนต่างๆ เช่น ดวงตาว่าปกติหรือไม่ โดยการให้คุณกิ๊กกลอกตามองตามนิ้วของคุณหมอครับ
คุณกิ๊กมองนิ้วมือผมไว้นะครับไม่หันหน้าเฉพาะลูกตามองตามนิ้วผมมา
ครับ ครับ
ไม่หันหน้านะฮะเฉพาะลูกตาจะเห็นว่าดวงตาแกมองตามนิ้วมาพร้อมเพรียงกันดีสามัคคีกันดีทั้งสองข้าง
โอ้สามัคคี
แสดงเป็นคนสามัคคี
ไม่มีตาเหลนะครับ
ไม่มีตาเหล่
โอ้
ไม่มีตาเหลให้เห็น
ยได้เลย
นะครับ
ครับ
และก็ยังให้คุณกิ๊กทำการแยกเขี้ยว เพื่อดูว่าปากของคุณกิ๊กทั้งสองข้างเท่ากันหรือเปล่า
เขี้ยวสองข้างเท่ากันเป๊ะนะฮะ โอเคจะเคยเห็นคนเวลาบางทีเวลายิ้มแล้วก็เอียงไปข้าง
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ
อ๋อยิ้มแล้วอย่างเงี้ยฮะ
นี่ปากเบี้ยวนะฮะเราก็เห็นว่าอ๋อมีอาการอ่อนแรง
อ๋อ
ผมนึกว่าเขาเก๋
มีอาการอ่อนแรงของอีกข้างหนึ่ง
เหมือน
เอ้ย
ผู้ร้ายเหมือนผู้ร้ายก็แบบ
ครับ
อ่า
แต่นั่นเขาตั้งใจทำ
อันนี้ อ๋ออันนี้ปกติ
คือเวลาเราตรวจการทำงานของสมองเนี่ยเราต้องการความสมดุลของสองซีก
อ๋อ
อ๋อ
ซ้ายกับขวา
อ๋ออ๋อ
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีความสมดุลกันเช่น
ฮะ
ยกขึ้นไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เท่ากันดีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยกังวลใจเท่าไหร่แต่ได้ข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างไม่ยอมขึ้นอันนี้เราเริ่มกังวลใจว่า
อ่า ยิ้ม ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเรื่องหมอ
ครับ
อ่าโอเค
ครับไม่ได้
ยิ้มยักเยี้ยวดิ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ต่อจากนั้นก็ยังตรวจดูพละกำลัง ซึ่งเป็นหน้าที่หนึ่งของสมองเช่นกัน โดยการให้คุณซูโม่กิ๊กยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา และฝืนสู้แรงกดของคุณหมอแบบนี้ครับ
นะฮะอันนี้เท่ากันดีนะฮะแรงสูสีกับผมแสดงว่าแขนืเนี่ยแล้วแรง
อ ม
แข็งแรงแข็งแรงใช้ได้ balance
ใช้ได้ นะฮะอันนี้ปล่อยวางตามสบายได้ครับผม
อ่า
และก็ต้องทำแบบเดียวกันนี้กับขาเช่นกัน เพราะในคนไข้ที่สมองปกตินั้น ควรจะมีแรงฝืนจากขามากกว่าแรงกดจากแขนคุณหมออย่างแน่นอนครับ แล้วจากนั้นก็ต้องตรวจดูการตอบสนองของแขนและขา ด้วยวิธีการเคาะดูละครับ ซึ่งในคนที่สมองปกติ แขนหรือขาทั้งสองข้าง ต้องมีการกระตุกตอบสนองที่สูสีกันครับ และแถมยังต้องตรวจดูจอประสาทตาอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าสมองบริเวณนี้มีปัญหาก็จะทำให้ประสาทตาบวมได้ แหมช่างละเอียดจริงๆเลยครับท่านผู้ชม
เวลามีอะไรผิดปกติในสมองโดยเฉพาะพวกเนื้องอกหรือก้อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะทำให้จอประสาทตาด้านหลังเนี่ยมันบวมเพราะมันต่อกันเพราะนั้นเราก็มักจะขอดูจอประสาทตาของคนไข้ทางด้านหลังนะฮะ
อ่า ครับ
คุณหมอเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อทางด้านนู้นไหมฮะเกี่ยว
ครับ ครับผมได้ครับ
รักษาเรื่องรักษานะครับ
ได้ครับผมได้
อ่ะ
เชิญครับคุณหมอครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังวิธีการรักษาจากคุณหมอกันนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง สักครู่เดียวครับ
คุณหมอสรุปผมปกติดี
ครับผม
อื
เมื่อกี้ผมตรวจคุณกิ๊กคุณ
ม ฮะ
จะเห็นว่าผมพยายามเช็คสองข้างของร่างกายทำไมถึงเป็นอย่างนั้นผมยกตัวอย่างให้ดูรูปของสมองนี่เราตัดทิศแบบนี้ผ่านลูกตานะฮะ
อ่า ทำไมครับ
ครับ
เวลาเราลากเส้นแบ่งครึ่งเนี่ยนะครับ
ครับผม
นะฮะ ก็จะเหมือนเวลาลากเส้นแบ่งครึ่งร่างกายคนเรานะฮะ
ครับ
มันสมดุลต้องเหมือนกัน
ครับ
แล้วสมองคนเราเนี่ยถ้าดูให้ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองไล่ขึ้นไปให้ดูเนี่ยสมองคนเราเนี่ยมันเหมือนเป็นสองซีกมาประกบกันนะฮะสมองคนเราเนี่ยมันแบ่งเป็นสองซีก
ครับ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงก็เป็นสองเส้นต่างคนต่างขึ้นไปเลี้ยงเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเกิดขึ้นโดยเฉพาะยกตัวอย่างอย่างเช่นอัมพาตอัมพฤกษ์
ครับ ครับ
มีเนื้องอกมีอะไรพวกนี้มักจะเกิดขึ้นครึ่งเดียวของสมองซะบ่อยกว่าเพราะฉะนั้นก็อาการก็จะมีอาการอ่อนแรงหรือชาไปครึ่งซีก
ครับครับ ตามซี่
เพราะฉะนั้นถ้าลากเส้นแบ่งครึ่งหัวจดเท้าข้างหนึ่งชาหัวจดเท้าอีกข้างหนึ่งดีนึกถึงทันทีว่าคนนี้อาจจะมีความผิดปกติที่สมองเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมย้ำไปแล้วว่าคนที่เป็นไมเกรนคนที่เป็นเครียด
อ๋อ
พวกนี้เราตรวจจะไม่เจออะไรหรอก
ครับ
เราตรวจร่างกายก็เพื่อจะยืนยันว่าตรวจแล้วนะตาคุณกิ๊กแกไม่เหลนะยิ้มแล้วปากแกไม่เบี้ยวนะ
สมองปกติ
แขนขาแกแรงดีนะ
ครับ
เราก็บอกได้ พอสมชัดเจนพอสมควรว่าเอ๊ะสมองยังทำงานดีอยู่นะ
ครับ
ครับ
นะครับก็
อ๋อ
คุณหมอแต่คนเป็นไมเกรนเนี่ยเขาก็เป็นทุกข์กับชีวิตมากนะเนี่ยคุณหมอแล้วมีวิธีการรักษาเขาไหมฮะ
เป็นอย่างนั้น ครับผมครับผม ครับได้
เออ
แต่โอเคอาจจะไม่หายขาดแต่ว่าวิธีการทำให้บรรเทาที่คุณหมอว่ายังไงฮะ
ครับผม ได้ ครับผมแบบที่ผมบอกเรามีวิธีช่วยแล้วก็ช่วยได้เยอะด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้ อัน <coughs> ที่หนึ่งก่อนเลยเนี่ย
ครับ
คนที่เป็นไมเกรนนะ
ครับ
แม้ถึงแม้เป็นหมอนะฮะเราไม่อยากให้คนไข้กินยาถ้าไม่จำเป็น
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเริ่มแรกก็คือไม่ต้องกินยานะฮะก็ได้แก่อะไรเราคุยกันไปแล้วหลบแดดหน่อยขับรถตอนกลางวันใส่แว่นตาให้ดำปีไว้ตัดแสงแดดไปได้แบบหนึ่งแล้วก็อย่าอดนอนถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
งดดื่มแอลกอฮอล์
กลางคืนเนี่ยเที่ยวน้อยๆ
อืมเลิกแล้วเลิกแล้ว
งดดื่มแอลกอฮอล์
อ่
อืม
งดทานช็อกโกแลตงดทานชีสแล้ว
า อย่าคุม
ก็ในผู้หญิงสำคัญมากยาคุมกำเนิดต้องใช้วิธีคุมกำเนิดแบบอื่นคราวนี้ถ้าเราปฏิบัติตัวตามนั้นแล้วนะครับ
อ่า ครับ
ครับ
นะคือพูดกันตรงจริงๆว่ามันก็เกิดขึ้นได้ก็คือปฏิบัติตัวก็ดีแล้วแต่บางอย่างนี่มันไม่รู้จะหลบยังไง
อ่าครับ
เช่นความเครียดนะฮะนะก็ทุกคนเราก็มี
อ่า
มันไม่รู้ว่าขนาดนี้เครียดหรือยัง
เครียดหมด นะฮะ
อ่า
เนี่ยสิคุณหมอ
คือฟังดูเนี่ยมันยากแต่เราก็ต้องพยายามเหมือนกันนะฮะว่าเรื่องของความเครียดเนี่ยผมเองนี่ผมแนะนำกับคนไข้แล้วผมก็มาใช้กับตัวเองอยู่เสมอคือ
ครับครับ ครับ
คนที่เครียดเนี่ย มักจะคิดแง่ลบกังวลใจกลัวไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่มันจะร้ายไอ้นู่นจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แต่คราวนี้
อ๋อ
ครับ
เรามีวิธีที่อาจจะช่วยก็แบบที่ว่าเราทำตรงกันข้ามผมว่าการที่เราคิดแง่บวกไว้ก็จะช่วยได้คราวนี้
บวก ครับ
ทำทุกอย่างแล้วไงๆก็ยังเอาไม่อยู่อยู่ดียังปวดบ่อย
ครับ
นะเราก็จะต้องเริ่มใช้ยาช่วยแหละนะฮะคราวนี้
อ๋อ
ยาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2พวกใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
คือพวกที่ทานตอนที่ปวดเพื่อให้หายปวดชั่วคราว
ครับ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าปวดแล้วรุนแรงมีอาเจียนทำงานทำการไม่ได้
โอ้โหแบบ
ครับ
พวกนี้เราจะเสนอการให้ยาป้องกันโรคไมเกรนนะครับกินล่วงหน้า
อย่าให้มันเริ่ม
กันไว้ไม่ให้มันปวด
เออ
อ๋อ
นะ ฮะ
เออ
และยากลุ่มพวกนี้นะครับ
อย่าให้มันเริ่ม
ย้ายมันเริ่ม
ครับผม
เลยไง
ยาพวกนี้เป็นยาที่ปลอดภัยระหว่างที่ทานยาอยู่เนี่ยก็จะช่วยป้องกันไว้ว่าไม่ให้เป็นไมเกรนบ่อย
ครับ
ครับ
ถ้าฟุกหลุดรอดมาเป็นก็ไม่ให้รุนแรง
ที่สำคัญนะท่านผู้ชมครับถ้าหากสมมุติว่าคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงตอนนี้เราปวดหัวเป็นเพราะว่าเราเครียดมากหรือว่าเราเป็นไมเกรนนะหรือว่ากลัวว่าจะเป็นโรคที่มันอันตรายกว่านั้นกับเกี่ยวกับสมองอะไรเงี้ยผมว่าพบแพทย์ดีที่สุด
เกี่ยว กับสมอง ดีที่สุด
ไม่ใช่ว่าปวดหัวทีนึงเอ๊ะเราเป็นไมเกรนหรือเป็นอะไรแน่ปวดหัวทุกครั้งก็กินแค่ยา
กินยาแก้ปวด
ที่สำคัญอย่างที่เราเตือนกันทุกครั้งตรงนี้นะฮะเราอย่าประนีประนอมกับสุขภาพของตัวเราเอง
ครับ อันนี้สำคัญเลย
เป็นเรื่องสำคัญนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับนายแพทย์ไพศาลวชาติมานนท์นะครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับด้วยความยินั
ขอบคุณมากคร
ครับ
บขอบคุณมากครับมา
ดีครับด้วยความยินดีครับ
ปลอดภัยแล้ว
สบายตัวแล้วสบายใจแล้ว
เรื่องปวดหัวไม่ปวดแล้วมันจะปวดใจอะดิ
แล้วครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะถ้าใครอยากให้เราคุยคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องโรคอะไรต่างๆนะฮะเขียนจดหมายมาหาเราได้นะครับตู้ปน71หัวหมากกรุงเทพ10243นะฮะหรือว่าอยากจะรู้ว่าตัวท่านเองเป็นโรคอะไรนะครับเขียนสมัครมารายการเราก็ได้รอฟังทุกคำถามอยู่เลย
มาเรียบร้อย ครับ มาเลย นะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะ
ครับเอ้ยกิ๊กเดี๋ยว
อะไร
ปวดหัว
ปวดหัวเมื่อกี้อยู่กับคุณหมอทำไมไม่ให้คุณหมอเช็ค
ก็ไม่กล้า
มานี่ผมเช็คให้มองตามนิ้วมองตามนิ้วเห็นนิ้วใช่ไหมเห็นกี่นิ้ว
เห็ นหนึ่งนิ้ว
ผิด5นิ้วมี5นิ้ว
ผิดพลาดอีกแล้ว
<laughs> ดูนี่ดูนี่ไว้ปั๊บเป็นไง
โอเค
ตามได้ใช้ได้ปั๊บ อ้าว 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 อ้าว
มันเป็นไรอ่ะ
อ้าว
มันเป็นอะไร
มีดปักหัวติ๊กอยู่
ไม่ใช
ติ๊ก่มีดปักหัวอยู่
มา แกล้งปะโถมันที่เหน็บผมนี่
แก ติ๊กตายแล้ว
ยังนี่เหน็บผมเล่นมาแกล้งกิ๊กไงแม่อันนี้แทงอย่างนี้อ้าอ้าอ้า
ตลก
อ้าอ้าอ้า
ตลกมากว่างั้นเถอะ
แจ้ง
ตลกมากว่างั้น
อ้า
อย่าอยู่แล้ว
เฮ้ยอ้าอ้า
อย่าอยู่แล้ว